เกร็ดความรู้อาเซียน วัฒนธรรมสิงคโปร์ ความหลากหลาย ชาวสิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ และส่วนใหญ่ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติแบบดั้งเดิม ทำให้สิงคโปร์มีวัฒนธรรมหลากหลาย ทั้งด้านอาหาร การแต่งกาย ตลอดจนการเซ่นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าที่แตกต่างกันนะจ๊ะ นิสัยใจคอ ชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะยึดมั่นในระบบข้อบังคับและกฎหมาย มีอัธยาศัยไมตรีและเป็นมิตรกับทุกคน อีกทั้งยังมีความเกรงใจเป็นอย่างมาก ทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยจ๊ะไม่ค่อยพูดออกมาตรงๆ เมื่อไม่เห็นด้วยกับเรื่องใดก็ตาม พูดจาภาษาสิงคโปร์ ชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่พูดได้สองภาษา ก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางนะจ๊ะ ชีวิตความเป็นอยู่ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและสังคมมากที่สุดในอาเซียน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสิงคโปร์เนี่ยนะต้องรีบเร่งในการเดินทางและการทำงาน ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จึงอยู่กับงาน หลังเลิกงานชาวสิงคโปร์เนี่ยก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่นอกบ้านเพื่อรับประทานอาหารหรือพักผ่อน ดูหนัง ซื้อของ ฟังเพลง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แม็กกี้ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ชาวสิงคโปร์นิยมรับประทานกันมากที่สุด แผ่นป้ายในสิงคโปร์ แผ่นป้ายต่างๆในสิงคโปร์เนี่ยนะจ๊ะ จะมีข้อความระบุไว้สี่ภาษา คือ อังกฤษ จีน มาเล และทมิฬ น้ำกินน้ำใช้ น้ำกินน้ำใช้ในสิงคโปร์เนี่ยจ๊ะ ก็มาจากแหล่งทั้งหมดสี่แหล่งนะจ๊ะ นั่นก็คือน้ำฝนที่กักเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำ แล้วก็นำเข้าน้ำจากมาเล การผลิตน้ำใหม่จากน้ำที่ใช้แล้ว และการแยกเกลือออกจากน้ำ ปัจจุบันนะจ๊ะ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ย เขาสนับสนุนให้ชาวสิงคโปร์มีลูกให้มากๆ เท่าที่จะมีได้ โดยให้เงินช่วยเหลือเมื่อเด็กเกิด เพราะจำนวนเด็กแรกเกิดไม่พอที่จะทดแทนจำนวนผู้สูงอายุ ซึ่งลูกคนแรกเนี่ยนะจ๊ะ รัฐบาลจะให้เงินช่วยเหลือประมาณ หนึ่งแสน บาท ถนนหนทาง ถนนสายหลักของสิงคโปร์เนี่ยนะจ๊ะ ก็คือทางหลวง ส่วนมากจะมีหกเลน ยกเว้นเขตในเมือง ส่วนการขับขี่ยานพาหนะในสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นระบบชิดซ้ายเหมือนกับประเทศไทยเราเลย การเดินทาง การเดินทางในสิงคโปร์เนี่ยนะ ส่วนใหญ่อะก็จะใช้รถส่วนตัว รถประจำทาง รถไฟฟ้า แล้วก็รถแท็กซี่จ้า โรคระบาดในสิงคโปร์ ไข้เลือดออกเป็นโรคระบาดร้ายแรงในสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เป็นประเทศร้อนชื้นมีป่าและแหล่งน้ำสาธารณะจำนวนมาก จึงทำให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายพาหะนำโรคเลยนะจ๊ะ กฎหมายสิงคโปร์ ทะเลาะวิวาทมีโทษสูงสุดจำคุกหนึ่งปีหรือเสียค่าปรับ หนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือทั้งจำทั้งปรับ เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายมีโทษสูงสุดจำคุกหกเดือนหรือเสียค่าปรับ ห้าพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ ไม่ทิ้งขยะลงในถังต้องเสียค่าปรับ ห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์เลยนะจ๊ะ การจ่ายเงินค่าอาหาร ร้านอาหารบางร้านในศูนย์การค้าของสิงคโปร์เนี่ยนะจ๊ะต้องจ่ายเงินหลังจากสั่งอาหารเสร็จ หรือก่อนอาหารจะมา หรือจ่ายทันทีเมื่ออาหารมาถึง ขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆจากหนังสือโอ้มารยาทในอาเซียนขอบคุณนะครับ